สวัสดีค่ะนางสาวปิ่นมนัส มะลิลา สวัสดีค่ะนางสาวปิ่นมณี มะลิลา
สวัสดีครับนายอรุช นามวัง นายนันทวัฒน์ ฉัตรสุทธิกุลชัย นายอภิวิชญ์ ชียงดี
วันนี้จะมานำเสนอเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่องค่ะ
เนื่องจากผู้ที่อยู่ในวัยทำงานผู้ใหญ่วัยชรา เมื่ออายุมากขึ้น จะมีอาการปวดเมื่อยล้า จากการทำงานการเดินหรือการยืนที่นาน และการเสียสมดุลของร่างกาย โดยมีปัจจัยมาจากสภาพแวดล้อมรวมถึงการดำเนินชีวิตประจำวันที่มีความเร่งรีบ แข่งขันกาลเวลาทำให้เกิดโรคที่มากับอาการกล้ามเนื้อขา และน่องที่ยึดและตึงได้แก่ โรครองช้ำอักเสบเรื้อรังเป็นโรคที่พบได้บ่อยประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโรคที่เกี่ยวกับเท้า พบได้บ่อยในกลุ่มนักกีฬา และกลุ่มคนที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบ ปีขึ้นไป โดยมักจะมีอาการในตอนเช้าช่วงตื่นนอนแล้วก้าวลงจากเตียงจะเจ็บมาก จนไม่สามารถเดินต่อได้ หรือในช่วงนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดอาการเจ็บปวดบริเวณส้นเท้าขณะยืน เดินลงน้ำหนัก ส่งผลให้เกิดการจำกัดการใช้ชีวิตประจำวัน ที่เป็นเช่นนี้ เนื่องจากเอ็นใต้ฝ่าเท้าและเอ็นร้อยหวายไม่ได้ขยับเป็นเวลานาน จึงเกิดการยึดตัว เมื่อจะใช้งานจึงเกิดอาการเจ็บขึ้นได้ จากปัญหาดังกล่าว จึงได้ออกแบบและสร้างเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง เพื่อช่วยกายภาพบำบัดสามารถช่วยลดอาการปวดและอักเสบของกล้ามเนื้อได้ ซึ่งส่งผลให้การใช้ชีวิตที่ดีขึ้น Introduction วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อออกแบบและสร้างเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง สอง เพื่อหาประสิทธิภาพของการใช้งานเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง สาม เพื่อหาความพึงพอใจของเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง องค์ประกอบหลักการทำงาน เครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง ประกอบด้วยโครงสร้างผลิตจากเหล็กกล่อง มีความกว้าง ห้าสิบ เซนติเมตร หกสิบ เซนติเมตร และความสูงสามารถปรับระดับได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร มีแท่นยืนรับน้ำหนักผู้ป่วยได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัม แท่นยืนจะถูกยึดติดกับมอเตอร์แกนชัก ยี่สิบสี่ โวลต์ ที่ทำการติดตั้งไว้ด้านล่าง ใช้พลังงานจากไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ โดยเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่องนี้ ใช้งานโดยการกดเปิดสวิตช์ จากนั้นกดปุ่มด้านซ้ายจะทำการปรับระดับความสูง ถ้ากดปุ่มสั่งงานที่ด้านขวา เพื่อใช้ทำการกายภาพ และสามารถปรับความเร็วการเคลื่อนไหว เพื่อช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาและน่อง วิธีการใช้งานเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่องหนึ่ง เราต้องถอดรองเท้าก่อนยืนบนแทนเพื่อความปลอดภัย และเป็นผลดีต่อการรักษา สอง กดปุ่มเปิดการใช้งานของตัวเครื่อง สาม ให้ผู้ป่วยยืนในท่าที่สะดวกสบาย สี่ กดปุ่มด้านซ้ายจะทำการปรับระดับความสูงได้ ห้า กดปุ่มด้านขวาเพื่อทำการกายภาพ และสามารถปรับความเร็วการเคลื่อนไหว เพื่อช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อขาและน่อง ผลการทดลองและการวิเคราะห์ประสิทธิภาพของเครื่องยืดกล้ามเนื้อขาและน่อง โดยใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ วัดกระแสไฟฟ้าได้ หนึ่งจุดหก แอมแปร์ สูญเสียกำลังไฟฟ้าอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสอง วัตต์ เมื่อมีการทดสอบประมาณ สอง ชั่วโมงต่อวัน คิดเป็น ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์สี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ผลการสอบถามจากนักกายภาพบำบัด พบว่าผู้ป่วยที่เข้ารับการรักษาโรครองช้ำโดยการกายภาพบำบัด ระยะเวลาในการรักษาผู้ป่วยที่เข้ารับบริการการกายภาพบำบัด โดยนักกายภาพทำ Passive Exercise เฉลี่ยคือ ห้า ครั้ง ระยะเวลาในการรักษาผู้ป่วยที่เข้ารับบริการการกายภาพบำบัด โดยการใช้เครื่องยืดกล้ามเนื้อขา และน่องเฉลี่ยคือ สี่ ครั้ง จะเห็นได้ว่าในระยะเวลาที่เท่ากันคือ สามสิบ นาที ผู้ป่วยที่เข้ารับบริการการกายภาพบำบัด โดยการใช้เครื่องยืดกล้ามเนื้อขา และน่องจะมีระยะเวลาในการรักษาน้อยกว่าการกายภาพบำบัด โดยนักกายภาพทำ Passive Exercise ผลการตอบแบบสอบถามมีความคิดเห็นต่อประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์ เครื่องยืดกล้ามเนื้อขา และน่องอยู่ในระดับมากที่สุด มีค่า x เท่ากับ สี่จุดสามแปด เอส ดี เท่ากับ ศูนย์จุดห้าเจ็ดสาม เพื่อพิจารณาเป็นรายข้อพบว่าผู้ตอบแบบสอบถามเห็นว่าสิ่งประดิษฐ์ทำงานได้ตรงตามวัตถุประสงค์อยู่ในระดับมากที่สุด รองลงมาคือสามารถพัฒนาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ สิ่งประดิษฐ์สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งประดิษฐ์สามารถนำมาใช้งานได้จริง สิ่งประดิษฐ์สามารถประหยัดพลังงานได้จริง สามารถก่อให้เกิดผลงานที่คุ้มค่าได้ ขออนุญาตนำเสนอเป็นภาษาอังกฤษครับ As people age, they often experience pain and fatigue due to prolonged activities such as working, walking, or standing. One common condition is chronic plantar fasciitis, which accounts for approximately eleven to fifteen percent of foot-related issues. This condition is frequently seen in athletes and individuals over the age of forty. Plantar fasciitis typically causes significant pain in the morning when getting out of bed, making it difficult to walk. It can also lead to discomfort during extended periods of sitting and standing, particularly when bearing weight. This pain occurs because the plantar fascia and Achilles tendon have been inactive for an extended time, causing them to become stiff. When these tissues are used again, pain can emerge, impacting daily activities. From this problem, stretching equipment for the muscles of the biceps and gastrocnemius was designed and built. Physical therapy can help reduce pain and soreness in muscles, resulting in a better quality of life. The objectives to design and build stretching equipment for biceps and gastrocnemius muscles to evaluate the effectiveness of stretching equipment for the biceps and gastrocnemius muscles to achieve satisfaction from using stretching equipment for the biceps and gastrocnemius muscles.
The stretching equipment for the biceps and gastrocnemius muscles consists of a sturdy box steel structure. It measures fifty centimeters in width and sixty centimeters in depth, with an adjustable height of up to one hundred fifty centimeters. The platform can support a weight of up to eighty kilograms. This equipment is powered by a twenty-four volt shaft motor located at the bottom and uses electricity from a standard two hundred twenty volt household outlet.
To use the stretching equipment, simply press the switch to turn it on. You can adjust the height by pressing the left button, while the right button controls the command function. This allows users to perform physical exercises and adjust the speed of movement, helping to relax the biceps and gastrocnemius muscles. Instructions for use. First, we must remove our shoes before standing on them for safety and better treatment. Second, turn on the device and press the activation button. Third, stand in a comfortable position. Fourth, press the left button to adjust the height of fifth. Press the right button to perform physical actions and adjust movement speed. This helps relax the biceps and gastrocnemius muscles. The experimental results and efficiency analysis of the leg and calf stretching machine were conducted using two hundred twenty volts of alternating current. The current measured was one point six amperes. During tests, the power loss was found to be three hundred fifty-two watts when operated for approximately two hours per day, which is equivalent to zero point seven zero four kilowatt hours. Inquiries conducted with physical therapists indicate that patients seeking treatment for plantar fasciitis typically undergo an average of five sessions when receiving passive exercise from a physical therapist. In contrast, patients utilizing the stretching equipment for the biceps and gastrocnemius muscles typically average four sessions. Therefore, within the same thirty minute time frame, patients using the stretching equipment for the biceps and gastrocnemius muscles generally experience quicker healing process compared to those receiving passive exercise from a physical therapist. The results from the questionnaire indicate that respondents believe the invention is effective. Among the various inventions, the muscles of the biceps and gastrocnemius received the highest rating, with a mean score of four point three eight and a standard deviation of zero point five seven three. Participants expressed strong agreement that the invention functions as intended. Furthermore, there is potential for commercial development. The artifacts can be used effectively, and the inventions can be implemented to yield valuable results.